อันนี้นะคะก็จะเป็นทางลงของร้านเอ่อเคียงดาวคาเฟ่นะคะ ก็พี่นะคะก็ ไม่ได้ถ่ายทางขึ้นให้ดูเพราะว่าทางขึ้นกับคนทางลงเนี่ยมันจะคนละทางกันนะคะ แล้วก็ความชันเนี่ยชันพอๆกันแล้วก็ โอ้โหกว่าจะขึ้นมาได้ใช้เวลานานมากนะคะ เพราะว่ากว่าจะแบบขึ้นทางชันมาก็หลายนาทีนะคะ แล้วก็ใครที่จะมาที่ร้านนี้นะคะ ก็อย่าลืมแบบ เมาไม่ขับดีกว่านะคะ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของชีวิตเรานะคะ เราก็รักษาชีวิตตัวเองให้ดีที่สุด เพราะว่าชีวิตทุกค่านาทีวิหนึ่งเนี่ยก็สำคัญนะคะ อย่าลืมรักษาตัวเองให้ดีด้วยนะคะ ค่ะก็เราสามารถมองเห็นค่ะหอดูดาวนะคะได้เลย แล้วก็อาคารท้องฟ้าจำลองนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้ พี่ย่าลุงวัดและลุงเล็กจะพาทุกคนเข้าไปที่ท้องฟ้าจำลองค่ะ แล้วก็เราจะไปดูกันนะคะว่า เรื่องราวเกี่ยวกับดาวต่างๆ จะเป็นยังไง พร้อมแล้ว ไปชมตอนเย็นนะคะ บ๊ายบาย ซึ่งจุดตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดสำหรับนั่งกินกาแฟอีกจุดหนึ่งนะคะ ซึ่งจุดตรงนี้สามารถยืดขาลงไปข้างล่างได้นะคะ แต่คำเตือนค่ะ กรุณาถอดรองเท้าก่อนจะยื่นขาลงไปค่ะ เดี๋ยวรองเท้าหล่นแล้วไม่มีรองเท้าใส่กลับบ้านนะคะ ส่วนข้างหลังพี่นะคะก็จะเป็นห้องแอร์นะคะสำหรับเอาไว้จัดงานวันเกิดงาน สมรสอะไรกันก็ได้นะคะ ห้องเล็กๆเนี่ยแต่ว่าจัดงานวันเกิด ฉลองแบบ เขาเรียกว่าคู่กันแบบเวลาแต่งงานเสร็จนะคะ แล้วก็ จะมีแบบโต๊ะให้กินข้าวข้างในก็ได้ สามารถจองดินเนอร์ตรงนี้ก็ได้นะคะ ส่วนอีกห้องนึงนะคะจะอยู่ทางนู้นเลยค่ะ ก็น่าจะเป็นร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งนะคะ หรือว่าเป็นห้องกินข้าวสำหรับจัดการประชุมอะไรก็ได้นะคะนี่เลยซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นระเบียงเนี่ยค่ะสำหรับมาที่นี่ค่ะจะเป็นห้องแอร์สำหรับทานกับข้าวหรือว่าทานกาแฟใหม่นะคะ แต่ว่าข้างในนี้ยังไม่มีโต๊ะนะคะ พี่ก็เลยเดาว่าอาจจะเป็นตลาดในห้องแอร์ก็ได้นะคะ พี่ก็อยากให้มันเป็นตลาดนะ เพราะว่ามันกว้างมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีแบบ ส่วนหนึ่งที่ร้านส้มตำอะไรต่างๆนานานะคะ แล้วก็อาจจะจ้างคนมาเป็นแม่ค้าก็ได้นะคะ พี่ว่าห้องนี้นะคะอาจจะเป็นห้องประชุมต่างๆนานา แล้วก็บนดาดฟ้านี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับงานจัดการปาร์ตี้กลุ่มอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็อาจจะเป็นห้องแอร์สำหรับกินข้าวก็ได้นะคะ แต่ว่าเรานะคะก็โอ๊ยฉันเบื่อห้องแอร์ละฉันหนาวขึ้นไปตากอากาศร้อนๆอุ่นๆสบายๆข้างบนก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะแบบเป็นห้องประชุมสำหรับมาจัดงานหมู่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ กลุ่มวิทยาศาสตร์ กลุ่มอะไรที่ศึกษาเกี่ยวกับดาวก็ได้นะคะ สามารถมาได้ที่ร้านอาหารเคียงดาวคาเฟ่มาได้เลยนะคะ ข้างหลังพี่ตรงนั้นนะคะ ที่ทุกคนสังเกตนะคะ จะเห็นเป็นแบบ โดมๆวงกลมวงกลมนะคะ และ พี่จะบอกก่อนนะคะว่าอันนั้นนะคะก็คือหอดูดาวนะคะ ทั่วทั่วไปคลาสสิกเลยนะคะ ตรงนั้นนะคะจะเป็นอาคารดูดาวนะคะ ตรงนี้แค่เป็นหอแค่เป็นชื่อเฉยๆแต่ตรงนั้นนะคะ สามารถดูดาวได้จริงจังค่ะ จะมีสะพานดาวหางที่เชื่อมพาไปอาคารหอดูดาวนะคะ เพราะตรงนี้นะคะ ไม่มีทางขึ้นนะ ขึ้นไปไม่ได้ต้องใช้สะพานดาวหางเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราพาทุกคนเข้าไปดูหอดูดาวตรงนี้กัน ตามมาเลยค่ะ จุดข้างหลังพี่ตรงนี้นะคะ ทุกคนจะสังเกตได้ค่ะว่ามันจะลักษณะคล้ายๆกับราศีที่เราไปดูดาวที่เราไปดูกันแถวตรงนั้นนะคะ และเขาก็เอามาจัดเป็นบอร์ดค่ะ ราศีนี้นะคะ พี่ก็ จำได้ว่าเป็นราศีที่แบบราศีปลานะคะ ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นแบบแพะที่เราดูนะคะ แพะร้ายๆ ราศีคนคู่ ราศีแพะ ราศีนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็จะมีนักวิทยาศาสตร์ หรือว่าเขาเรียกว่านักบินอวกาศนะคะ จะมีเป็นดาว ดาวเสาร์นะคะ ดาวพฤหัส ดาวยูเรนัส ดาวเนปจูน ดาวอังคาร ดาวอะไรต่างๆ เต็มไปหมดเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะดูกันนะคะว่าพี่จะสามารถมองเห็นดาวอะไรได้บ้างที่อยู่บนท้องฟ้าของเรานะคะโอ้ เยอะมากเลยมีดวงจันทร์นะคะ แล้วก็จะมีนั่นด้วยค่ะ เป็นหอดูดาวของเราอยู่บนนั้นเลยนะคะ ก็จะไปดูกันนะคะว่าคืนนี้เราจะเห็นดวงดาวอะไรต่างๆบ้าง ตามเข้ามาเลยค่ะ ทุกคนคะตอนนี้เรานะคะก็ได้เข้ามาในหอดูดาวหรือเรียกว่าท้องฟ้าจำลองแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะเขาบอกว่าไปผจญภัยในอวกาศกัน พี่ก็จะไปพาทุกคนไปดูจุดแรกเลยนะคะจะมีจอนะคะแสดงผลและจะมีที่ชั่งน้ำหนักให้เรา เขาถามว่าคุณจะมีน้ำหนักเท่าไหร่เมื่ออยู่บนดาวเคราะห์ดาวดวงต่างๆอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะน้ำหนักของพี่นะคะก็คือ สามสิบ เก้าจุดศูนย์ พี่จะขึ้นจะชั่งแล้วนะคะ โอ้สามสิบแปดพี่นะคะอยู่บนโลกเท่ากับสามสิบแปดดาวพุธสิบสี่ดาวศุกร์สามสิบสี่แล้วก็ดวงจันทร์หก โหดาวพฤหัสแปดสิบเก้าเลยทุกคนอ้วนมากดาวเสาร์สามสิบห้าดาวเนปจูนสี่สิบสองดาวยูเรนัสสามสิบห้าแล้วก็ดาวอังคารสิบสี่นะคะซึ่งพี่จะบอกก่อนเลยนะคะว่า โครงการที่เขาสร้างยานอวกาศพาทุกคนเนี่ยไปบินออกนอกโลกนะคะก็คือ นาซาเลยนะคะเป็น แบบผู้ที่คิดค้นการสร้างยานอวกาศหรือจรวดที่พาเราออกไปที่นอกโลกนะคะนี่นะคะก็จะเป็นชุดของเขาค่ะ จะมี ถังอากาศอยู่นะคะเพราะว่านอกโลกเราจะไม่มีอากาศให้หายใจนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่เอาไว้ศึกษาเนาะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูตรงนี้ค่ะ ทุกคนคะข้างบนหัวพี่ตอนนี้นะคะก็คือรูปโลกของเรานะคะและพี่เพิ่งได้สังเกต รอบๆตัวท้องฟ้าจำลองนะคะว่าจะมีดาวเต็มไปหมดเลยแต่ว่าดาวที่พี่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะก็คือโลกนะคะจะเป็นที่ที่เราอยู่อาศัยนั่นเองนะคะนี่โหจรวดกำลังบินขึ้นไปแล้วค่ะ พอถึงปุ๊บเรานะคะก็ศึกษาจากนั้นเราก็ลงมาใช้เวลาศึกษาประมาณปีสองปีเนาะกว่าจะได้ลงมานะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบเครื่องที่เราจะนำไปสำรวจนะคะ เป็นเครื่องแห่งแรกที่ทางนาซาได้ทำขึ้นมาเพื่อไปสำรวจบนดาวอังคารนะคะ เพราะว่าเราสามารถเข้าไปอยู่หรือใช้ชีวิตอยู่บนดาวอังคารได้หรือเปล่านะคะ ก็คือดาวอังคารเนี่ย ต้องไปศึกษาก่อนว่ามันสามารถให้มนุษย์เข้าไปอยู่ได้จริงหรือเปล่า เห็นว่ามีน้ำมีอุณหภูมิแบบ โอ้โห เขาแบบคล้ายโลกมากเลยนะคะ นี่ก็คือตัวแรกเลยที่ทางนาซาได้สร้างนะคะ ก็เราไม่สามารถไปสัมผัสเขาได้นะคะ ตรงนี้นะคะที่เราเห็นเนี่ยเราสามารถสัมผัสได้นะคะ น้องคืออุกกาบาตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเศษอุกกาบาตนะคะ อันนี้จะใหญ่มากนะ เวลาอุกกาบาตมันจะลูกใหญ่แบบใหญ่เท่าโลกเลยอะทุกคน แล้วก็ เรานะคะ ก็น้องก็จะโดนความร้อนของโลกจนทำให้เหลือแค่นี้หล่นลงมานะคะ เขาก็เลยนำมาแบบให้มนุษย์ศึกษา พอไปอีกทางนู้นนะคะ ก็จะเป็นโซนที่ศึกษาเกี่ยวกับ ทางนอกโลกนะ นี่ตรงนี้ ตรงนี้นะคะก็จะเรามาลองวัดน้ำหนักของดาวของโลกของดาวแต่ละดาวนะคะ เราเริ่มจากดาวพฤหัสนะคะ นี่มาดูกันค่ะว่ามันหนักไหม อันนี้พี่ไม่ได้ acting นะ มันเป็นเขาไปวัดมาจริงนะคะ ไม่ไหวอะมันได้แค่เนี้ย มันหนัก มาดูดาวอังคารกันค่ะ มือเดียวได้ ส่วนดวงจันทร์นะคะ เป็นบริวารของโลกนะ นี่ค่ะ ส่วนโลกของเราหนักพอๆกับดาวพฤหัส แต่ว่าดาวพฤหัสจะหนักกว่านะคะ แล้วก็จะเป็นวิวัฒน์ธรรมชาติ วิวธรรมชาติกับดาราศาสตร์นะคะ วิวแรกค่ะก็จะเหมือนแบบ ดาวหางหรือไม่ก็อุกกาบาตนะคะ ส่วนต่อไปเร็วๆหน่อยสิ อันนี้ก็คือฟ้าผ่าฟ้าแลบนะคะ ไม่ได้เกิดมาจาก ประวัติอะไรต่างๆ เราเกิดมาจากนอกโลกนะคะ อันนี้ก็คือสายรุ้งฝนตกนะคะ ต่อไปค่ะ เอาช้า โอเคนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะ ทุกคนอาจจะถามว่า เฮ้ยพี่ พี่เล่นเลเซอร์ทำไม ไม่ใช่เลเซอร์นะคะ น้องก็คือเป็นถ้าสมมติว่าเราเอาสีสามสีนี้นะคะ ไปรวมกันมันจะได้สีอะไรนะคะ เริ่มจากสีแดงกับสีเขียวจะได้สีเหลืองนะคะ แล้วก็เอาสีแดงกับสีฟ้า มากันนะคะ จะได้สีม่วง แล้วก็สีเขียวกับสีฟ้าจะได้สีฟ้าอ่อนนะคะ ถ้าเราเอาสีแดง สีเขียว และสีน้ำเงินรวมกัน อาจจะเป็นกาแล็กซี่นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ลุงวัดมาช่วยจับนะคะ เพราะว่าเรามีแค่สองมือนะคะ ลุงวัดเอาสีฟ้าไปรวมกับสีเหลืองหน่อยโอ้ เหมือนจริงนะคะทุกคน แล้วก็น้องสวยมาก นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูโซนต่างๆกันนะคะ อันนี้นะคะก็อันนี้ก็คือพื้นผิวบนดวงจันทร์นะคะ เขาบอกว่าอันนี้คือภาพถ่ายของนักบินอวกาศบนพื้นผิวของดวงจันทร์ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสิบสอง นะคะ รอยเท้าเนี่ยยังจะอยู่บนดวงจันทร์นะคะ เพราะว่า แบบดวงจันทร์มันไม่มีลมเนาะ เราก็เลยไม่สามารถ พัดฝุ่นบนดวงจันทร์นะ ทับรอยเท้าได้ มันจะอยู่ไปแบบโหหลายร้อยล้านปีเลยอะทุกคน ส่วนนี้นะคะก็คือภาพถ่ายของคนที่อย่าไปเมื่อกี้นะคะ เออ จะมีนักบินอวกาศสองคนอยู่ในภาพเดียวกัน เป็นไปได้อย่างไรนะคะ เป็นไปได้อย่างไร เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร เราจะเห็นว่าเป็นรูปโลกตรงนี้ และอันนี้ก็คือดาวศุกร์นะคะ ส่วนนี้ก็คือพระอาทิตย์ เราคนเราตอนแรกนะ เราจะอยู่ตรงกลางนะคะ ตรงกลางจะสังเกตได้ว่าน้ำยังไม่มีเลยใช่ไหมคะ พอเราไปได้สักพักอ่ะ เราไปได้ครึ่งโลกก็แล้วกัน ครึ่งโลก น้ำขึ้นเต็มแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ลองกลับไปที่เดิม ลองกลับไปกลางโลกดูนะคะ น้ำจะลดลงค่ะ และพอเราขึ้นไปอีกครึ่งโลก น้ำจะขึ้นสูงขึ้นค่ะ แต่พอเรากลับไปที่เดิมของเราเนี่ย ลดลงเหลือแค่นี้นะคะ ก็ <coughs> ปรากฏว่าก็คือเกิดจากการที่โลกหมุนรอบตัวเองนะคะ ก็เลยทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงด้วยนะคะนี่ นะคะซึ่งกันนะคะว่าข้างขึ้นข้างแรมเนี่ยเกิดได้อย่างไร โลกโลกนี้นะคะก็คือพระอาทิตย์ นี่คือโลกของเรา ส่วนนี้คือดวงจันทร์นะคะ ตอนนี้ดวงจันทร์กำลังเต็มดวงค่ะ แล้วพอโลกพอดวงจันทร์หมุนรอบโลกก็จะลดลง ตอนนี้เป็นครึ่งดวงจันทร์ค่ะ เหลือเสี้ยวหนึ่งนะคะ และหมด ต่อไปค่ะ เราจะมาข้างขึ้นแล้วค่ะ ขึ้นแล้วค่ะ ตอนนี้ดวงจันทร์มาเสี้ยวหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง ใกล้จะถึงแล้วค่ะ และเต็มดวงก็เกิดจากการที่ดวงจันทร์จะหมุนรอบโลก และจะหันไปเจอกับพระอาทิตย์อยู่ด้านนี้ และพอหันอีกด้านหนึ่งก็โลกก็จะเจอกับพระอาทิตย์นี่ก็คือการเกิดข้างขึ้นข้างแรมนั่นเองนะคะ นะคะพี่ก็ได้ใส่ชุดอวกาศเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนขับออกไปไปที่นอกโลกกันนะคะ ขอย่อส่วนก่อนเตี้ย ขับเดี๋ยววันงั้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 น ทุกคนคะเดี๋ยวพี่นะคะจะพาทุกคนไปที่สะพานดาวหางกันนะคะ ก็คือสะพานดาวหางนะคะ ซึ่งจะเห็นว่ามันจะโค้งๆตรงกลางนะคะ เราก็โค้งตามไปเลยนะคะ <laughs> แล้วก็ตรงนี้นะคะเขาจะเน้นเป็นแสงสีแดงโดยเฉพาะเลย ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าคืออะไร ร้านอาหารก็จะมีสีแดงเหลืองนะคะ ไฟต่างๆนานาขนาด ตรงเนี้ย ทางสะพานอะไรต่างๆ แดงหมดเลยค่ะจ้าเลยค่ะ ก็น่าจะสามารถมองเห็นได้จากข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าถ้าข้างล่างจะสามารถมองเห็นแสงพวกนี้หรือเปล่า ตอนนี้นะคะเราไม่สามารถพาทุกคนไปดูดาวอย่างที่เราคาดการไว้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงหน้าฝน แล้วทีนี้ท้องฟ้ามันเลยปิดนะคะ หอดูดาวตรงนู้นก็เลยปิดนะคะ แต่ว่าเราได้พาทุกคนไปศึกษาเกี่ยวกับอวกาศหรือว่านอกโลกเป็นที่เรียบร้อย ไปศึกษาเกี่ยวกับดาวพุธดาวพฤหัสดาวต่างๆนะคะ และได้ดูจรวดบินด้วย ก็ถือว่าเป็นที่ที่แบบ ควรมาจริงๆนะทุกคน เพราะว่าตรงนี้มีทั้งคาเฟ่กินเหนื่อยๆก็ไปดินเนอร์ดีกว่า อะไรต่างๆนานา มีท้องฟ้าจำลองให้เด็กศึกษานะคะ ใครที่อยากมาและอยากดูดาว ให้มาเดือนที่แบบไม่มีฝนนะ จะได้ท้องฟ้าเปิดจะได้ดูดาวนะคะ แล้วก็ พี่นะคะ จะลงไปข้างล่างก่อนไปดูก่อนว่าเขาจะมีโต๊ะเหลือให้เราไหม ถ้าไม่มีโต๊ะพี่จะพาทุกคนไปรับประทานอาหารที่ร้านอื่นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยค่ะ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me.